สำหรับคนที่อยากจะตีเร็ว ตีแรง มีเพิ่มเลือด มีลด cooldown นะครับ Oni Arm ก็ดูเป็นไอเทมที่ตอบโจทย์นะครับ แต่ว่าถ้าเราแบบไม่อยากออก Oni Arm นะครับ หรือว่าอยากจะแรงไปเลยนะครับ ก็แนะนำว่า Oni Arm ก็ไม่ต้องนะครับ ขึ้นเป็นในส่วนของ Fafnir Talon ได้เลย ก็ถ้าอยากแรงเนี่ย Fafnir Talon คุ้มครับ เพราะว่าโจ๊กเกอร์เนี่ยมันออก Fafnir Talon ยังไงก็คุ้มเพราะว่า skill หนึ่งก็แรง ulti ก็แรง ยิงปกติก็แรงนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage มา 200 ที่สำคัญคือ ถ้าศัตรูเลือดต่ำกว่า 50%เนี่ย เราจะยิงแรงขึ้นอีก 30%นะครับ ก็ดูเป็นไอเทมที่ดีมากๆสำหรับตัวละครของโจ๊กเกอร์นะครับในการออก Fafnir Talon นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยมาออกเป็น Oni Arm ในการเร่ง damage ลด cooldown เพิ่มเลือดก็ยังไม่สายนะครับ ถ้าอยากจะแรงมากๆ ดาบแดงไปก่อนนะครับ แต่ถ้ายังไม่อยากยังอะไรมากนะครับ ก็เอาเป็น Oni Arm ก่อนนะครับ Oni Arm แล้วก็เป็นเฟเรทูธนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเราเล่นเป็นสาย burst แนะนำยังไงก็ต้องออกนะครับมุรามาสะถามว่าทำไมต้องออกมุรามาสะด้วยพี่มี Broken Spear ในการเจาะเกราะแล้วไม่ใช่หรือนะครับก็ใช่ครับเรามี Broken Spear ในการเจาะเกราะตัวบางแล้ว แต่ว่าเรายังไม่มี สำหรับการเจาะเกราะตัวแข็งๆแบบมุรามาสะนะครับซึ่งถ้าเราเล่นไวโอเนี่ยก็จะเห็นว่าไวโอบางคนเนี่ยออกดาบคิหรือว่าดาบคิ Broken Spear แล้วก็มุรามาสะมันก็คล้ายๆกันนะครับในการเอามาเจาะทั้งตัวบางและตัวแข็งนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมโจ๊กเกอร์ burst นะครับไอเทมชิ้นสุดท้ายเนี่ย เรา
ช็อปสนุกสุขเต็ม 10 เซลล์ใหญ่วันเกิด 10 ปี Lazada ลดจุกๆต่อเนื่อง 10 วัน 27 มีนาถึง 5 เมษายนนี้ที่
สวัสดีครับพวกเราไททศมิตรครับ
สวัสดีครับพวกเราไททศมิตรครับ
พบกับเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเราได้ในเพลงโคโยตี้ไททศมิตร feat. มิลลิครับ
เพลงโคโยตี้ความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่เกิดขึ้น แล้วก็ยังจะพูดถึงความอึดอัดการต่อสู้ชีวิตของคนที่ประกอบอาชีพเป็นโคโยตี้ว่าอาชีพของเขาในมุมมองของเขาเขาจะต้องรับแรงเสียดทานยังไงบ้าง และเขาจะต้องเผชิญกับมันยังไงบ้าง และจะต้องแสดงออกมาแบบไหนบ้างในชีวิตประจำวัน
สามารถติดตามไททศมิตรและฟังเพลงใหม่จากพวกเราได้ใน Spotify ขอบคุณครับ
ウインカーのリズムが指先を揺らしてもあの赤が消えない。君は今夢の人。追い越してゆくガラスの海が光を閉じてなびく髪からもう明日の顔逃がしてる。 Midnight you 淡い色の機械を破って止めどない Midnight View 君はただ美しくなっていく。眩しすぎてまだ僕には聞こえないメロディーがいつか上手に歌えたら。早すぎることをソファーにもたれさせて、ショーウィンドウばかりが
เป็นยังไง
僕の方を向いていた。使い果たした夜が眠るレコードの上で、滑る針から逃れられなくて交差する。 Midnight you 甘いだけの恋は壊して回り出す Midnight View 君だけがしなやかに踊るあのフロアにまだ残された沈黙は僕のことをいつも生ぬるく包んでた。
ก็
Midnight you Midnight View 声を苦しい時が巡る
พอแล้ว <laughs> คนดูกูแต่ละคน
Midnight you
ไม่
淡い色の期待を破
ดู เอาหมดเลยเหรอ
って
สองสอง
止めどない Midnight View 君はただ美しく寝ていく。遠すぎて
จะได้ หัว
まだ僕には聞こえないメロディーをいつか二人で歌えたら。
ข้างล่าง ข้างล่าง มึงอย่าเอาของฉันไปเก็บไว้ในมือ ไม่ได้ คือกูไม่ว่าเอาของไปในบ้าน เดี๋ยวเรา ขอโทษ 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 ครับขอโทษครับ คุย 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 ไม่กูอันไหนวะ เนี่ยนะไม่กูคุย คุย คุย นี่ กูว่าแล้วอยู่กูว่า กูว่า ความผิดไอ้มาร์ค กูกลับมา Windows 10 แล้วนะ10 11กากเกิน เดี๋ยวขอลำแป๊บหนึ่งนะ เทส ฝึก อ่า เลสโล อันไม่แบ ขอของขวัญหน่อยก่อนวันเกิดพี่ชาย เดี๋ยวแบบ เสียงเบาๆครับนั่นแหละครึ่งจอดีแล้วคือมึงไงกูเล่นเต็มจอเลยกูแรก แป๊บนึงนะ โอเค คือกูจะอ่านคอมเมนต์ด้วยไงคือจะไม่ให้กูอ่านคอมเมนต์เลยหรือยังไง วันเกิดวันไหนอะเดี๋ยวจะได้เตรียม speed paint ให้ เดี๋ยวเตรียม speed paint ให้นะจ๊ะ ตอนไหนที่ mobility สูงๆมาวะ ซูเปอร์แมน20 เมษาโอเคเอาที่สบายจุย เออเอาที่สบายใจใช่ไหมเออคงก็พูดแบบนี้กันหมดแหละนะเอาที่สบายใจครับพี่ ไอ้เหี้ยพอกูเล่นตามสบายใจนะ <laughs> เทสมันเล็งข้อมือ กูบอกเลยโคตรลื่นเนี่ย ลื่นจนแหลก เซตไอเทมระดับอาจารย์ฟลอเรนติโน โอ้ยโอ้โห ฮี คือกูดูผิดหรือเปล่าเมื่อกี้หรือเมื่อกี้กูดูผิดหรือเปล่า คือทำไมอันติกูลามฟอเรนแป๊บนึงเชิญมาจังเลย ไปกูรู้โฆษณาจะมากูปิดเลยไม่ต้องฟังแหลก เฮ้ย ไอ้เหี้ย ตัวใหม่เลย ตัวใหม่หรือเปล่า สัตว์กูไม่ตอนแรกกูจะให้ god mode มึงแล้วไอ้สัตว์ แม่งกวนตีนกู เฮ้ยกูแหลกกูแหลกไอ้สัตว์ดูทรงไม่ต้องรำแล้วโฟเลยนะแหลกขนาดนี้ ไอ้สัตว์ เปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นเลย เออเดี๋ยววาดให้ เดี๋ยววาดให้นะจ๊ะคนดี เดี๋ยว speed paint ให้เป็นของขวัญนะ เอาสไตล์ไหนอะ เอาสไตล์ไหนก็เลือกมานะไอ้สัตว์กูถ้ากูก๊อปปี้สไตล์ได้เดี๋ยวกูจะวาดให้ โหดแบบนี้มาแบกหน่อยฮะ มึงเห็นกูเล่นโหดเลย ไอ้เหี้ยนี่คือกำลังล้อฉันเล่นหรือเปล่า เอ้ากูกางกาบาดอะไรแหวะ เอาไอ้มาร์ค หนึ่งนาทีที่แล้วครับหนึ่งนาทีที่แล้ว เชิญกูมาเล่นได้สักเล่นหนึ่งนาทีที่แล้ว จอยมาสามคน โหดแบบนี้แบกหน่อยไม่เอารูปอยากได้ skin เอาอยากได้ skin เหรอวันนี้ว่าจะกลับไปเล่นเกมแหละแต่ rank Plat เอง กูต้องเข้า ID ลองใช่ไหม อยากได้ skin โอเค โอเคเดี๋ยวจานเปลี่ยนรหัส เฮ้ยได้อยู่ไอ้เหี้ยพวกมึงอย่างงี้ตลอดนะ ไม่เคยที่จะให้กูได้แตะฟอเรนเลย ใครมีรหัสฟอเรนก็ส่งมาแบ่งกูหน่อยดิ คอน6ดาวไอ้สัส6ดาว แพลตินัมเหรอวะแพลตินัมนี่ ไม่ได้อะอันนี้ต้องให้ diamond เชิญมาวะ diamond platinum diamond commander platinum ขี้เกียจเล่นมากเล่นดึกๆเออเล่นดึกๆโอเคโอเค ถ้าพวกมึงก็ จานก็แบบเหนื่อยที่จะคุยแล้ว คือถ้ากูมีมือถือนะเว้ยถ้ากูมีมือถือนะเว้ยแต่กูจะรำฟลอเรนติโนโชว์ไอ้เหี้ย กูแหลกมากเลยอะ งั้นเดี๋ยวเล่นเล่นกับบอทรอก่อนนะจ๊ะ มีใครเล่นกับบอทไหม ตังค์ไม่มีไอ้เหี้ยนะช่วงนี้ตังค์กูหมด โนเกียไหม พวกมึงดูถูกโนเกียกูมากไปละโนเกียใช้เล่น Assassin's Creed ได้นะพวกมึงดูถูกเนี่ย จานท้อลูกศิษย์จานบอกอะไรเนี่ย ดูเดี๋ยวลองฟอร์เรนให้ดูเฮียเมื่อกี้กูอ่อนให้เฉยๆบอท ตอนนี้เอาจริงละเอาจริงละเอาจริงเป็นบอทฟอนเรติโน่นะครับนะไม่ต้องเอารูนคีมา เอา เข้าเกมมาก่อนเข้าเกมมาก่อนนะเข้าเกมมาก่อน เข้าเกมมาแล้วก็บอกนะ แต่กูกดยอมแพ้แบบเข้าเกมมาเข้ามารอเลย กูจะได้พิมพ์เลขห้องให้ทัน ลูกศิษย์กูไอ้เหี้ย ใครบังอาจดูถูกบอทมาเจอบอทฆ่านี่เป็นไก่นะ วาตาชิวาวาตาชิน 936903ส่งในไหนอะ ส่งใน Discord หรือ Facebook อะ ส่งใน Discord ได้ไหมส่งใน Discord ได้ไหม คือแบบลูกศิษย์กูนี่มันหายไปไหนหมดไม่รู้นะครับนะ กูก็ไม่รู้ <laughs> แม่งครั้งก่อน add เฟซกูมาเต็มเลย อ๋อเฟซโอเค เดี๋ยวลำบอทแป๊บนึงนะ เอ้ย เอาหายหมดไอ้เหี้ยเอาหายหมด คือกูเปลี่ยนไอดีรอแล้วกันเนี่ยไม่มีใครเข้ามากูเปลี่ยนไอดีแล้ว ไม่มีใครเข้ามา โอเคงั้นขอเปลี่ยนไอดีแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวมานะจ๊ะ เฮ้ย สำหรับใครที่อาจจะแบบรู้สึกว่าวันนี้ทำไมแบบแปลกๆนะครับนะไอดีกู เพิ่งรีเครื่องโน้ตบุ๊กนะครับไม่ได้โหลดตัวละคร VTube มา ซาตาก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมเหี้ยเหมือนเดิม อะไรว่า 请大家请大家从郑其玄语文和圣经的老师的安倍过了安倍的时间จื้อจี้จื้อจี้อะไรวะ เจียวเจียนเจียวจาน เจียวจ้าน อะไรวะ ขอให้หรือขอ ครับนั่นแหละ คือกูก็แบบนะ Ctrl C Ctrl V ไม่ได้เลยสัตว์เกม มารหัสยูตู่นะครับ กูแพ้อยู่แล้วนะบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยเอา ซูพีมมาให้กูสู้ บ้าไปแล้วนะให้กูซูพีมไปสู้ กูท้อไอ้เหี้ย กูจะสู้กับซูพีมยังไง ใจคอแบบจะให้กูว่าชนะซูพีมก็ไม่ใช่นะไอ้สัตว์50ดาวนะครับ แม่งเหมือนมีโปรเปิดแมปอะ50ดาวอะ ไหนเหี้ยใครใดเข้ามาหน่อยดิ ดาดัส อะไรวะ2218947พร้อมแพ้เสมอสอง เออพร้อมแพ้เสมอคำพูดนั่นกูยังชอบเลยว่ะ เนี่ยไอ้เหี้ยคำพูดนั่นกูยังชอบเลย เออโปไอ้เหี้ย skill ได้ในพุ่มเนี่ยโคตรหงุดหงิดเลย คุ้นๆนะเนี่ยเหมือนกูเคยเห็นอยู่ใน list เพื่อนแล้วลบทิ้งไปแล้วนะใช่ มาให้นี่ใช่ไหม ไปฟลอเรนติโน่นะครับ ต้องหลุด จานแบกด้วย <laughs> พวกมึงยังจะให้กูแบกอีกเหรอ มึงเห็น step การรำกูแล้วพวกมึงยังจะให้กูแบกอีกเหรอ รำเป็นไก่เนี่ยยังจะให้แบกเหรอ เออ ขอประมาณนี้นั่นนะ ฟอร์เรนกูจะไม่ได้เล่นไม่พอมึงยังเสือกจับคู่ช้า <laughs> 私は私 ถือถ้าไม่ได้เดี๋ยวกูจะฟอร์เรนซัพพอร์ตไอ้สัตว์ พร้อมแพ้เสมอนะคำพูดนี้กูแม่ง เปิดไมค์เกมได้ไหมจานอยากฟังเสียงสุดโอ้ยเหี้ย เสียงกูนี่ยังไงเด็กโปกบอกสุดเท่ ครับ ว่าไงครับ เฮ้ยไอดีกูออนได้ไง เดี๋ยวไอดีกูออนเฉย เอาเฮ้ยไม่ทันละ รอแป๊บเชิญน้องลีนจังที เอ็งไม่ได้เปิด ลินจังไม่นะ โอ้ไม่ทันละรอตาหน้าเลย ไม่สลับค่ะกูจะเล่นเฮ้ยโฟลินกู โฟลินกูไอ้สัตว์ โฟลินกู อย่า อย่า โอ้ พ่อมึงอร่อยเหาะไอ้สัตว์พ่อมึงอร่อยเหาะไอ้เหี้ยพ่อมึงอร่อยเหาะไอ้ควย พ่อมึงอร่อยมาก ไอ้เหี้ยไม่ให้ ให้น้ำเหี้ยอะไรสัตว์เมดก็ไม่ใช่เออให้มันดิให้มันดิให้สัตว์หน้าโลมนี่โชว์เลย เนี่ยโยนเลยสัตว์นะกูโกรธมากบังอาจ มีอาทิตย์อัสดงด้วยไม่ธรรมดาเขาคนนี้สมแล้วที่ชื่อว่ายูสุ ฮะอะไรนะเมื่อกี้ใครพูดอะไรนะ มีใครนินทากูป่ะ หรือกูหูฟาด อาทิตย์อัสดง คือรูนคิริโต้เนี่ย จะต้องเป็นรูนที่แบบ กูท้อไอ้สัส กูท้อ ฟอเรนติไก่กับทุกไหมเหมือนกันเลย นะครับ เออเมทสองนี่กูเฮี้ยอะไรล่ะไอสัตว์ ตึงๆไอ้เหี้ยแครี่สองเมทสอง กูอะไอ้เหี้ย เออ ไหน mage สามมึงออก mage เหรอ กูเครียดไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย คนดูเล่นกูแล้ว คนดูเล่นกูแล้วไอ้เหี้ยคนดูเล่นกูแล้ว พวกมึงนี่ กูอยากจะบอกว่าภูมิใจในตัวลูกศิษย์นะครับนะคือ ถ้ากูได้สอนมึงเนี่ยถ้ากูได้เป็นอาจารย์สอนโรงเรียนมึงนะกูจะหักเกรดมึงก่อนเลย ไอ้เหี้ยคือคนอื่นจะได้เกรดพรีเมียมแบบการันตี1.5ใช่ไหม กูจะหัก2เท่าให้เหลือ7.5มีจ้ะ รหัสหลักกูนี่แหละ <laughs> ลิเลียตู่รหัสหลักเลย ตัวแม่งโบกแรงใช่ไหม รอเด็กขึ้น commander ก่อน เด็กขึ้นคอมไม่ขึ้น commander มันเล่นไม่ได้ คุโร่นี่ก็ คือแบบผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาแบบแบนฟอร์เรนทั้งที่เราได้ first pick นะ ผมโคตรงงเลย คือกูเอ๋อหรือกูโง่หรือยังไง รอลินนะเมื่อกี้ไม่รู้ใครกดก่อนนะลินจังไม่ทันแล้ว ตายแน่นอนนะ บางมากนะเจอดาบคาตาซอสทีเดียวแตก ฮะ เสียงแม่งโคตรแย่เลยว่ะ คือบอกตรงๆนะเว้ยคือที่มันแย่นะเพราะว่ามันใช้เสียงเดียวพร้อมกันใช้แค่เสียงเดียว เว้ย คือโอ้โหเหี้ยโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วคิริโตะกูคิริโตะคิริโตะไอสัตว์ ปกติ ปกติ เอ้ยมึงโอ้โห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 เหี้ยโอ้โห นี่ขนาดไม่ปิงนะครับนะนี่ขนาดไม่ปิงเฟรมกูตกได้ไงเนี่ย จะแป๊บนึงนะ สนุกจัง เออ เฮ้ยแย่ละแย่แย่ละกูปิด stream เลยไหม ปิด stream ไหม ขอปิด stream ได้ไหม ขอปิด stream แป๊บนึงนะ ขอปิด stream แป๊บนึงนะครับนะเดี๋ยวจะ